สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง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 
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
กลับมาพบกันอีกแล้ว
ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเลยฮะวันนี้ฮะก็คือทีมสีเขียวอาจจะคุ้นๆตาฮะ
ฮะ ครับ ก็ แน่นอนวันนี้ก็มีลำโพงที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งมานำเสนออีกแล้ว
รุ่นใหม่อีกแล้วครับ
ใช่ครับนะฮะก็
ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนอีกแล้วฮะ
ถูกต้องนะครับ
ขยันสรรหามาเหลือเกินสองคนนี้ฮะ
ใช่นะฮะก็เป็นแน่นอนฮะโลโก้ที่เห็นก็คือเป็นโลโก้ของยี่ห้อ Dreamwave
Dreamwave ครับ
นะครับแบรนด์จากอเมริกา
ครับ
นะฮะ
นะ
อันนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่า น่าสนใจตรงที่คุณภาพเสียง
ใช่แล้ว
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราไปทดลองฟัง
แล้วก็ ใช่ฮะเพราะว่าเขามีรุ่นยักษ์ใหญ่รุ่นพี่เบิ้มเขาคือตัวทิมเมอร์
แล้วก็ ใช่
อันนั้นโหสะใจแรงเหลือเกิน
ฮะ
บางทีก็แรงจะแรงไปไหนเนี่ยฮะ
ใช่ แต่รุ่นนี้มีชื่อว่า Elemental
ใช่ตัวนี้ก็ soft เสียง soft ลงมาเสียง
ใช่ บุคลิกเสียงต้องบอกว่าโอ้โห เบสนุ่มลึก
นุ่มลึกเสียงร้องโปร่งใสก้องกังวานยิงไกลฮะ
ใช่ครับ
outdoor สบายๆ
ใช่พีเตอร์เอาไป
นะครับ
test ไปแล้วนี่
ใช่ครับ
ฮะ
สงกรานต์ที่ผ่านมาแบตอึดเหลือเกินนะ
ใช่ฮะกี่วันนะ
4-5 วัน
4-5 วันแต่เปิดที่เสียงขนาดกลางๆฮะ
ใช่ครับไม่ได้ชาร์จแบตเลยฮะบอกเลยฮะว่าผมชาร์จทิ้งไว้แต่ตอนก่อนหยุด ฮะ
เนี่ยฮะน่าสนใจตรงนี้แหละเพราะว่า
ครับผม
แบตเตอรี่ทนมากอึดมาก
ใช่กล้าพูดเลยครับว่าเหลือเฟือฮะสำหรับการใช้งานปกตินอกจากท่านที่แบบว่าไม่หลับไม่นอนนะเปิดทั้งวันทั้งคืนนะ
ใช่ ใช่
อาจจะต้องชาร์จฮะ
โอเคทีนี้มาพูดกันเลยดีกว่าว่า เขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ
ครับผมนะตัวนี้มาในทีมของกล่องที่เป็น
นะฮะ
demo set นะฮะอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ฮะ
ฮะ ครับผม
ครับผมมาในกล่องเขียวๆนี้แหละฮะเพราะว่ามันใหม่ฮะมันใหม่
ฮะ ใช่ครับเนี่ยครับมาดูเรื่องว่าเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง
ครับผม สรรพคุณฮะอันดับแรกเลย power 30 วัตต์ RMS
เนี่ยฮะโอ้โหพลังเสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลย
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะ
แน่นอนก็คือตัวนี้คือ connect ด้วย Bluetooth นะฮะ aptX นะฮะ CSR นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ฮะขนาด
ครับผม
12,000 มิลลิแอมป์
เยอะมาก
นะ
นะฮะ
เปิดได้ 7 ชั่วโมง at max volume
นะฮะ
ฮะเปิดสุดเลย
อย่างที่บอกตอนแรกว่าพีเตอร์เปิดได้ 4-5 วันเนี่ย 3-4 วันแล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าเปิดที่ volume กลางๆ
ใช่ครับ
ไม่ได้เปิดดังมาก
ฮะ
นะครับ
ก็อย่างว่าถ้าเปิดดังเดี๋ยวเขาให้พรเอาฮะ
ใช่นะครับ
สงกรานต์คนเดียวฮะ
นะฮะ อันดับต่อมาอะไรฮะ
ตัวนี้คือเป็นลักษณะลำโพงเป็นลำโพงแบบ2ทางนะฮะก็คือมี
นี่
full range กับ tweeter แยกกัน
ที่จะบอกว่ามันน่าสนใจเพราะมันเป็นลำโพง2ทางนั่นเอง
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ตัวนี้ก็คือประกอบด้วยลำโพง tweeter ขนาด 1.9 เซน2ตัวนะฮะแล้วก็บูฟเฟอร์ขนาด 3.5 นิ้วนะฮะ2ตัว
2ตัว
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็มี passive เลย
Passive อีก
ใช่ครับ
โอ้ detail ลำโพง
ครบเลยฮะแล้วตัวนี้ฮะแปลกทามอีกหนึ่งนิดหนึ่งฮะ
อะไรฮะ
มันบอกว่า LED นะพูดง่ายคือมีไฟฉายในตัวนั่นเอง
พูดง่ายเวลาไปกลางคืนปวดฉี่ปวดอะไรเข้าป่า
ครับผม
เนี่ยตัวนี้
ส่องกบส่องเขียดอะไรเงี้ยกับแก้มหมดอะไรเงี้ยว่าไป
ใช่ โอเคนะฮะเป็นไฟฉายในตัวเลย
<laughs> นะ ครับผมก็
เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเปิดยังไง
ใช่ครับแล้วก็มีฟังก์ชันนี้เลยฮะ
นะฮะ
NFC
ครับผม
นะครับ
นะฮะ Near Field Communication
แล้วก็ ใช่ครับตามมาด้วยนี่เลยฮะ power bank ปั๊มน้ำมันฮะเหมือน <laughs> ผมเหมือนรูปปั๊มน้ำมันเหมือน
ใช่
น้ำมันหมดในเวลาขับรถนะฮะแต่จริงเป็นรูปโทรศัพท์กับ power bank นะฮะ
พูดง่ายเป็น power bank ในตัวชาร์จโทรศัพท์ได้
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้คือกันน้ำไหมช้าง IPX5 คือเลเวลฝนตกนะฮะไม่ใช่เลเวลจมน้ำนะฮะครับ
นะฮะ โอเคแล้วอุปกรณ์ที่มีมาให้มีอะไรบ้าง
มี user guide ที่ใครไม่ชอบอ่านฮะถามผมอย่างเดียวเลยฮะแต่ก็ยินดีตอบนะฮะ
ใช่ ฮะ
แล้วก็มีสาย input 3.5 แล้วก็ AC adapter นะครับ
ครับผมเป็นอะแดปเตอร์นะฮะ
ครับผมเป็นอะแดปเตอร์
สำหรับเสียบปลั๊กไฟบ้านเลยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะตัวนี้ก็คือต้องเป็นอะแดปเตอร์เพราะเขากินกระแสเยอะฮะ
นะฮะโอเค
ตัวใหญ่กระแส แล้วแกะออกมาแล้วช้าง
แกะเลยฮะ
แกะปุ๊บฮะ
แล้วอยู่ไหนนะฮะ
แกะมาแล้วฮะนี่เลยครับ
นี่ครับนี่ฮะเจ้าตัว Dreamwave Elemental
ครับผม
ถามว่า Elemental ตรงไหนดูตรง ที่จับนะครับ
ครับผม
นี่ฮะจะมีเขียนเลยครับว่า Elemental นะครับ
ครับผมแปลว่าอะไรพี่ช้าง
ไม่รู้ฮะอย่าถามผมครับ
ผมก็ว่างั้นนะฮะผมได้
นะฮะเอาง่ายๆครับตอนนี้พูดง่ายเนี่ยหน้าตาเขาให้ยนโฉมก่อนว่าหน้าตาของเขา ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมีเขาเรียกหูหิ้ว
ครับ
นะครับ
แบบยึดฟิกเลยนะตัวนี้
นะฮะ ใช่
ขยับอะไรไม่ได้นะ
คือดูหน้าตาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอที่เสียงแบบเพราะเสียงนุ่มเสียงหวานเสียงใสเพราะว่าดูแล้วเสียงไม่น่าจะเข้ากับบุคลิกของไอตัวรูปทรงมันเท่าไหร่
นะ ครับผม
แต่ผมบอกเลยครับว่าเรื่องจริงฟังมาแล้วนะฮะ
นะตัวนี้อุปกรณ์ให้มาพี่ช้าง
มีอะไรบ้างฮะ
Input 3.5 นะครับ
นะครับ
AC adapter นะฮะ ตัวนี้คือขามก็เปลี่ยนได้แล้วแต่ท่านจะอยู่ประเทศไหนนะครับ
ใช่ นี่ฮะมีหัวแปลงขาให้ด้วย
ครับผมโอเค
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ติดมาก็คือมีแค่2อย่างแล้วก็คู่มือ
ครับผม ครับ
นะฮะ
คู่มือที่คนไม่ชอบอ่าน
ใช่นะครับถามอย่างเดียว
นะ ถามอย่างเดียว
นะดีฮะชอบเราชอบตอบ
ใช่ครับ
นะฮะก็ทีนี้มาดูด้านหน้านะฮะจะเห็นตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้มาสาธยายกันเลยพี่ช้าง
ครับ
นะครับตัวนี้คือด้านหน้าประกอบด้วยฮะก็คือเป็นตะแกรงเหล็กเหมือนพี่ช้างบอกนะครับแล้วก็มีโชว์ตัวน็อตให้สวยๆงามอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ตรงกลางเป็นโลโก้ของ
ฮะ ครับผม
Dreamwave นะฮะ
ฮะ
ส่วนด้านในฮะประกอบด้วยลำโพงที่แจ้งไปคือ Full Length ไอ้บูฟเฟอร์นะฮะ 3.5 นิ้ว 2 ตัวซ้ายขวาแล้วก็ tweeter ด้านบนนะฮะขนาด 1.9 เซน2ตัว
นะฮะ
นะครับแล้วก็มี passive insulator ข้างในนะฮะ
ใช่
ด้านบนก็เป็นหูหิ้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟเล็กๆบอกนะที่จริงนะ
ฮะ
เวลาเปิดขึ้นมาเอาผมเปิดแอบเปิดก่อนแล้วกันได้เห็นไฟนะฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะจุดสีแดง
ครับผมตัวนี้คือ ไฟแดงคือ power ขึ้นมานะครับแล้วน้ำเงินกระพริบคือการ pairing Bluetooth นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมี indicator บอกเลเวลแบตเตอรี่ 5 เม็ดนะฮะ ถ้าเต็ม 5 เม็ดก็ 100%
ครับ
แล้วก็ลดหลั่นกันไปเม็ดละ 20%
โอเค
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ของ NFC
ฮะ
สัมผัสที่บริเวณนี้นะฮะเชื่อมต่อแบบ NFC นะครับ ฝั่งนี้นะครับที่ผมแอบเปิดทีนี้ก็จะมีปุ่ม control 4ปุ่มใหญ่ๆสะใจเหลือเกิน
ฮะใหญ่มาก
นะฮะ ครับผมก็ power นะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ Bluetooth
ครับผม
นะครับแล้วก็ตรงกลางที่บอกเป็นไฟฉาย LED
นะฮะเนี่ยฮะเป็นไฟฉาย
ว่าเปิดยังไงนะคือถ้าเปิดครั้งเดียวจะเป็น
LED ครับผม
power เปิดตัวลำโพงนะฮะถ้าจะเปิดไฟฉายกดแช่ไว้ฮะถ้ากดครั้งเดียวจะปิดเห็นไหมฮะนะผมเปิดไฟฉายนะฮะ
ฮะ
เปิดไฟฉายเปิดได้2 step นะฮะกดแช่ไว้ อันนี้คือเปิดไฟฉายแบบส่องนะฮะส่อง
ครับผม เนี่ยฮะโอเคฮะ
ถ้าจะกดอีก step หนึ่งจะเป็นไฟแฟลชขอความช่วยเหลือฮะ
นี่ฮะ
นะ อาจจะตกเหว นะฟังเพลงเพลิน
หรือว่าโดนเมียเตะ
จะขอใครช่วย น่าจะขอให้ช่วย
ขอให้เตะซ้ำ ครับโอเค
ผมว่าไม่ต้องขอนะเดี๋ยวเขาจัดให้เอง
ครับโอเค
นะถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็ดับนะฮะดับไฟ
เนี่ยฮะ
นะครับแค่นี้เองนะครับ
นี่ครับ
อีกฝั่งหนึ่งยังไม่หมดนะ
ก็ อะไรฮะ ยังฮะ
ฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้นะมีอะไรซ่อนอยู่
มีตุ่มเฉยๆฮะแต่ว่าไม่มีอะไรก็เปิดได้นะครับพี่ช้าง
นะ นี่ฮะ ข้างในก็จะมี
ตัวนี้คือต้องชาร์จไฟนะครับที่เสียบ AC adapter นะฮะตัวนี้คือเป็น power bank
ครับผม
แล้วก็ input 3.5 ครับ
เนี่ยฮะ พูดง่ายๆว่ามีเขาเรียก ใช้งานก็อยู่ทั้งสองฝั่ง
ครับตัวนี้กันน้ำก็อย่าลืมปิดให้มันแน่นนะฮะก่อนท่านจะไปลุยน้ำนะฮะ
นะฮะ เนี่ยฮะ
ครับ ให้น้ำมันเข้ายากหน่อยนะฮะ
นะครับ
โอเค
โอเคทีนี้ด้านอื่นๆด้านหลังนี่ฮะด้านหลังลำโพงก็จะมีลักษณะหน้าตาเหมือนกับด้านหน้าเพียงแต่ว่าไม่มีโลโก้
ใช่ครับมันเป็น passive อยู่ด้านหลังฮะ
นะครับ ส่วน material ที่ใช้ผลิตต้องบอกว่าแข็งแรงทนทานดีมาก
ใช่ครับด้านล่างก็
นะครับ
มีเป็น rubber กันลื่นนะฮะ
ทีนี้มาพูดถึงขนาด
ขนาดของเขานะนี่น้ำหนักครับพี่ช้าง
น้ำหนัก
3.3 กิโล
กิโลกรัมนะฮะ
ครับผมฮะ ขนาด ฮะเกือบลืมเครื่องมือหากินนะพี่ช้างวันนี้รู้สึกมันจะทีมเขียวไม่หมดพี่ช้าง
ใช่
ฮะตลับเมตรก็สีเขียววันนี้ฮะ
เสื้อเขียวเลยฮะ
ฮะลำโพงก็เขียวฮะ
โอ ฮะ
นี่เลยครับ มาด้วยพิกัดความยาวนะพี่ช้าง 39 เซน
39 เซน
นะเอาเรื่องฮะ
ฮะ
ความสูงฮะรวมหูจับเลยนะฮะ ประมาณ 17 เซน
17 เซน
นะครับความลึกฮะด้านหลัง ลึก 12.5 เซน
12.5 เซนนะฮะ
หนักเนี่ยฮะ 3.3 กิโล
ใช่
ฮะ 3,300 กรัมนะครับ
ก็ ใส่รถได้พกพาแบบใส่รถนะไม่ใช่แบบใส่เป้
ใช่ครับ backpack หมดสิทธิ์ฮะ
นะฮะ
ผมว่าท่านอาจจะ ลืมมูลค่ามาเลยก็ได้มันหนักฮะ
ใช่ ใช่แต่ต้องบอกครับว่าที่น่าสนใจที่สุดของไอ้เจ้าตัว Dreamwave Elemental ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียง
ครับผม
ที่ไม่ได้แมทกับหน้าตาเขาเลยเพราะว่าโอ้โหเสียงออกสไตล์ผู้ดีนุ่มลึกกลางแหลมโปร่ง
ฮะ
ฟังแล้วสบายเพราะดีเหลือเกิน
ครับ
นะครับ
แล้วก็เปิดแล้วฮะเราเชื่อมต่อแล้วลองฟังดู
มาลองฟังกันดูฮะนะครับ
ครับผม
เป็นไงฮะ
เหลือเฟือ
อย่างที่ผมบอกเอาไว้ครับ
ความนุ่ม
นอกจากพลังเสียงแล้ว มิติเบสนี่โอ้โห
นุ่มฮะนุ่มหูดี
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเสียงร้องครับ โปร่งไพเราะมากฮะเสียงพี่ก๊อตจักรพันธ์นี่หวานเหลือเกินนะอย่างกับพี่ก๊อตมานอนข้างหูเลยฮะ
ใช่
บอกเลยฮะพี่ช้าง
นะฮะ
ฮะ
แล้วพี่เจนเจนละฮะ
ฮะ ฟังแต่พี่ก๊อตนะพี่เจนไม่มาติดงานนะติดงานสงกรานต์ที่อื่นนะ
อ๋อนึกว่าพี่
ไม่มาพี่ก๊อต มีพี่ก๊อตพี่ไผ่มา
นะฮะ อ๋อโอเค
ฮะท่านที่ว่าจ้างงานไม่ไปคือมันอยู่ที่บ้านผมฮะเขาผมจ้างไปเรียบร้อยแล้วฮะ
นะ โอเค นะก็ต้องบอกครับว่ารุ่นนี้นะครับ บอกเลยครับว่าหน้าตากับเสียงไม่ได้ไปด้วยกันหรอก
ครับ
นะพูดง่ายๆว่าเสียงนี่โอ้โหไพเราะเบสนุ่มแน่น
ฮะ
กลางแหลมโปร่งฟังสบาย
ใช่ครับ
ไม่เชื่อมาฟังเองได้เลย
ใช่ฮะถ้าพี่ชอบขาล็อกก็รุ่นพี่เลยฮะทีมเมอร์ฮะ
นะฮะ ใช่ครับ
ถ้าขาเพื่อชีวิตลูกทุ่งเพราะๆสากลเก่าๆใหม่ๆก็นี่เลยฮะ
ตัวนี้เลยครับบอก
Elemental เลยฮะ
ใช่ครับแบตเตอรี่อึดมาก
ครับ
นะฮะ outdoor ได้สบาย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีไฟฉายให้ด้วย
ครับ
นะฮะ
ก็ตัวนี้ราคาค่าตัวเท่าไหร่ฮะ
ลืมเลยราคาผมจะบอกครับว่าคุ้มมาก 6,990 บาทเท่านั้นเองนะ
นี่ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมพูดยี่ห้อนี้ผมพูดสองครั้งนะฮะ
ว่า
คุ้มสุดในราคานี้
ถูกต้อง
ถ้าไม่เน้นเรื่องไซส์เรื่องอะไรนะเอาเรื่องเสียง
น่า เอาเรื่องเสียงเลย
ตัวนี้เลย
กับราคาเลยตัวนี้คุ้มมาก
ครับ อ่ะเป็นตัวที่สองแล้วที่กล้าการันตีของราคานี้เลย
ใช่ นะฮะ
นะครับ
เพราะว่าอะไรฟังมาแล้ว
ครับผม
นะครับว่าเสียงดีจริงส่วน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่บอกเฮ้ยไม่เชื่อแวะเข้ามาได้ครับที่ช็อปใหม่ของเรา
อ่ะ
ฮะ
สโตร์ลำโพงออนไลน์ AppAccThai.com
ใช่ครับอะไร
มาเลย
อะไรกัน
แอป กลัวพี่ช้างแย่งผม AppAccThai.com ฮะ
โอเคครับผมก็วันนี้ฮะก็ขอบคุณนะครับที่
พอแล้วอาย
โอเค
นะครับก็ต่างจังหวัดก็ขอแค่ท่านส่งตังมาฮะ
ใช่ฮะ
เราก็จะส่งสินค้าให้ไปฮะส่วนใจเราอยู่ที่เดิมฮะ
ใช่ครับ นะฮะ
นะครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมการรีวิวของเรานะฮะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ครับผม
โอเควันนี้สวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ